ในตอนนี้เราก็จะมาคำนวณโจทย์ Time Value of Money กันต่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะเน้นโจทย์ที่เป็นการคำนวณหามูลค่าอนาคตหรือว่า FV Future Value กันนะครับ ลองดูกันเลยครับ โจทย์ข้อ 1 ครับ ว่ากันว่า <laughs> เป็นเรื่องนิทานปรัมปรานะครับ ว่ากันว่าหุ้นให้ผลตอบแทนระยะยาวเท่ากับ 12% ต่อปี 12% อันนี้โผล่มาแล้วก็เป็น IY นะครับ หากนำเงินแสนบาทไปลงทุน ไว้ประมาณ 1 ชั่วอายุคน <laughs> 85 ปีนะครับ นำเงินแสนบาทไปลงทุน ก็แสดงว่าแสนบาทเนี่ยลงทุนไปนะครับ เป็น PV ถูกไหมครับ เพราะว่าเอาไปลงทุน เป็นบวกหรือเป็นลบครับ เครื่องหมาย จ่ายออกไปเป็นลบนะครับ ลงทุน 85 ปีเป็น N อยากทราบว่าเงินดังกล่าวจะเติบโตเป็นเท่าไหร่ครับตอนนี้เรายังพร่องอยู่ 2 ตัว FV คือสิ่งที่เราจะหาแหละใช่ไหมครับว่าเดี๋ยว FV จะเป็นเท่าไหร่นะครับ PMT ล่ะครับเป็นเท่าไหร่ในโจทย์นี้มี PMT มาเกี่ยวไหมครับ ไม่มีเลยนะครับไม่มีเงินระหว่างงวดไม่มีเงินที่จ่ายเป็นประจำหรือรับเป็นประจำก็เป็น0นะครับในเคสนี้เราก็ไปกดเครื่องคิดเลขครับ จริงๆผมตั้งโจทย์เพื่อให้ทุกท่านดูเป็นความรู้รอบตัวด้วยนะครับเดี๋ยวดูคำตอบกันว่าจะน่าตกใจแค่ไหนนะครับ กดเคลียร์ time value money ทำให้เป็นนิสัยนะครับ n เท่ากับ 85 ใส่ 85 กด n iy เท่ากับ 12 ใส่ 12 แล้วกด iy เข้าไป PV เป็น 100,000 นะครับ มีเงินเย็นๆอยู่ 100,000 เนี่ยกดติดลบด้วยเพราะว่าเราจ่ายออกไปนะครับเอาไปลงทุนทิ้งไว้ 1 ชั่วอายุคน PMT มีค่าไหมครับ 0 จะใส่ 0 แล้ว enter ก็ได้หรือจะไม่คีย์ก็ได้เพราะว่าเมื่อเรารีเซ็ตแล้ว PMT มันก็เป็น 0 อยู่แล้วนะครับ เหลือ FV ตัวเดียวเราอยากได้คำตอบเราก็กดอะไรครับ CPT FV นะครับเบาๆครับได้มาเท่าไหร่ครับ 1,525 ล้านบาทนะครับ ลองดูนะครับไม่ธรรมดานะครับ อันนี้คือเอาเงินแสนเดียวนะครับไปลงทุนในหุ้นที่ได้ 12% เนี่ยทิ้งไว้ 1 ชั่วอายุคนคือ 85 ปี เงินแสนก็จะกลายเป็น 1,500 ล้านนะครับ อันนี้ให้ดูเป็นความรู้รอบตัวสถิตินี้จริงๆนะครับในสหรัฐเนี่ย ย้อนหลังไปประมาณสัก 85 ปีเนี่ยก็ได้อัตราประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้นอกเรื่องนะครับถ้าสนใจเรื่องนี้ก็ไปดูวิดีโอในส่วนที่เป็นการเงินส่วนบุคคลการลงทุนเพิ่มต่างหากได้ นะครับตอนนี้เราเน้นไปที่เครื่องคิดเลขก่อนว่ากดยังไง นะครับลองดูโจทย์ข้อต่อไปครับ โจทย์ข้อต่อไปครับ ลงทุนเป็นประจำทุกต้นปีลองดูนะครับ keyword คือถ้ามีคำว่าทุกต้นปีหรือเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรากำลังพูดถึง PMT ถูกไหมครับ PMT ทุกต้นปีเป็น PMT แบบไหนครับ begin หรือว่า end ครับ แน่นอนต้นปีก็คือ begin นะครับปีละ 24,000นะครับมี PMT ปีละ 24,000 เวลาบอกว่าลงทุนเนี่ยเราจ่ายออกหรือรับเข้าครับ จ่ายออกนะครับก็ลบ 24,000 วงเล็บไว้นิดนึงว่านี่คือ begin นะครับ หากได้รับผลตอบแทน 10% ต่อปีก็คือ IY เท่ากับ 10 ถูกไหมครับ เมื่อเวลาผ่านไป 35 ปี N เท่ากับ 35 จะมีเงินเท่าไหร่ อันนี้ก็คือ FV ถูกไหมครับ เพราะเวลาผ่านไป 35 ปี นะครับFV นี่คือสิ่งที่เราจะหานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเท่าไหร่ PV มีไหมครับ มาเกี่ยวไหมข้อนี้ ข้อนี้ไม่มี PV มาเกี่ยวเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีลงทุนเริ่มต้น มีแต่เงินลงทุนที่ลงเป็นประจำเป็นงวดๆนะครับ PV ตรงนี้ก็เป็น0นะครับ อันนี้ก็ ลองดูครับ อย่างที่บอกครับก่อนกดก็ second clear time value money ก่อน แล้วก็เน้นอีกเช่นกันว่า มีสติดีๆนะครับ โจทย์นี้เป็นโจทย์ begin ถ้าเครื่องยังไม่ขึ้น begin เดี๋ยวเราคำนวณออกมาแล้วจะผิด นะครับ เราก็กด second begin second set เพื่อจะ set มันเป็น begin ตอนนี้เป็น begin แล้วนะครับ ก็ เริ่มคีย์ค่าได้นะครับ 35 เป็น n 10% ต่อปีเป็น IY นะครับ PV เป็น 0 คีย์ก็ได้ไม่คีย์ก็ได้ในที่นี้คีย์เข้าไปให้ครบนะครับ PMT เป็น 24,000 ติดลบนะครับ เพราะว่าจ่ายออกเป็น PMT เหลือ FV ตัวเดียวก็ compute หา FV ได้ครับก็จะได้ FV ออกมาประมาณสัก 7 คำตอบคือ 7.15 ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์คำนวณง่ายๆ จงใจทำขึ้นมา ไกด์ให้ไปลงทุนเหมือนกันครับ เพราะว่า จริงๆ ลงทุกต้นปีปีละ 24,000 เนี่ย มันก็คือตกเดือนละ 2,000 2,000 เท่านั้นเองนะครับ 2,000 ถ้าได้ดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนสัก 10% ถามว่ามีไหม มีครับ ลองไปดูศึกษาต่อในวิดีโอด้านการเงินส่วนบุคคลการลงทุนดู 2,000 10% ผ่านไป 35 ปี ก็คือถ้าเริ่มลงทุนตอนช่วงอายุ 25 เรียนจบเนี่ย ไปจนถึง 60 เนี่ย ก็พอจะเก็บเงินได้ 7 ล้านอยู่นะครับ อันนี้ก็ไกด์นิดหนึ่งเผื่อว่าท่านใดสนใจจะเก็บออมและลงทุนนะครับ กลับมาที่โจทย์เครื่องคิดเลขใหม่ นี่โจทย์ข้อ 2 ไปดูโจทย์ข้อต่อไปครับ ข้อ 3 ครับ ได้รับมรดกมา10 ล้านนะครับ ได้มา 10 ล้านนะครับ ได้มาก็น่าจะเป็น PV นะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มา ก็ บวกมา10ล้านหมายความว่าณปัจจุบันเนี่ยได้มาเลย10ล้าน ทยอยถอนออกมาใช้เรื่อยๆทุกต้นปีนะครับมี keyword อีกแล้วทุกต้นปี ปีละ 500,000 ก็คือแสดงว่าทุกๆต้นปีเนี่ยอันนี้เป็น PMT แบบไหนครับ Begin หรือ End ครับ ทุกต้นปีก็เป็น Begin นะครับ Begin ปีละ 500,000 ถอนออกมาใช้ นะครับ ถอนมาใช้ก็คือในที่นี้ถ้าเราบอกว่ารับมาเป็นบวกนะครับถอนออกมาก็คือเป็นลบนะครับ ถอนออกไป 500,000 ทุกๆต้นปีนะครับผ่านไป10ปี N ก็คือ10นะครับ จะมีเงินเหลือเท่าไหร่กรณีที่เงินก้อนนี้เอาไปฝากธนาคารได้ดอกเบี้ย 3% ซึ่งก็คือ IY เท่ากับ3นะครับ ผ่านไป10ปีเงินเหลือเท่าไหร่ก็คือหา FV นั่นแหละครับคือถ้ารับมา10ล้านนะปัจจุบัน ถอนไปเรื่อยๆ 500,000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  ทุกปีเนี่ย10ปีเงินจะเหลือเท่าไหร่ เป็นการถอนแบบต้นงวดด้วยนะครับแล้วก็กดเครื่องคิดเลขเลยครับ Begin มันเป็น Begin อยู่แล้วเนื่องจากโจทย์ข้อที่แล้วเราเป็น Begin นะครับดังนั้นก็ไม่ต้องไปเซตแล้วถูกไหมครับแต่ถ้ายังไม่เซตก็ต้องเซตซะนะครับให้เป็น Begin ก็ในที่นี้ก่อนกดอย่าลืมครับ second clear time value นะครับคีย์เข้าไปครับ n เป็น10ก็กด10แล้ว n iy เป็น3ก็กด3แล้ว iy pv เป็น10ล้านนะครับ ก็กด pv เป็น10ล้าน pmt เป็น500,000นะครับ เป็นติดลบเพราะว่าทยอยใช้ไป 500,000 ใช่ไหมครับเหลือ FV ตัวเดียวแล้วก็ compute FV เลยครับ ได้ออกมาเท่าไหร่ครับคำตอบคือ ลบ7 5 3 5คำตอบก็คือลบ7535เดี๋ยวเขียนให้ครบนิดนึงนะครับ265ก็คือประมาณ7.5 ล้านนะครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ผ่านไป10ปีเนี่ย หลังจากที่ทยอยถอนไปได้ 500,000 500,000 500,000 500,000 10 งวดแล้วเนี่ยในงวดสุดท้าย FV ครับยังจะสามารถถอนได้ทั้งสิ้นอีก7.5 ล้านอีกก็คือยังมีเงินเหลืออีก7.5 ล้านนะครับก็คือตอบโจทย์ข้อนี้ครับว่าจะมีเงินเหลือเท่าไหร่เนี่ยก็ประมาณ7.5 ล้าน นะครับก็มีดอกเบี้ยมาช่วยด้วยนะครับ ลองไปดูโจทย์ข้อต่อไปครับเป็นโจทย์ที่ผมตั้งใจทำให้มาให้ตัวเลขน้อยๆครับ แต่ตัวเลขน้อยๆเนี่ย คิดยากทีเดียวนะครับ มันต้องอาศัย conceptual thinking พอสมควร มาอีกแล้วครับโจทย์แนวนิยายปรัมปรานะครับว่ากันว่า ค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาล หรือ healthcare cost นะครับ เพิ่มขึ้นในอัตราที่ค่อนข้างเร็ว คือประมาณ 7% ต่อปีนะครับ เห็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย เดาไว้ก่อนครับ น่าจะเป็น IY นะครับ ตรงนี้อันนี้ก็เป็น rate ที่ค่อนข้างใกล้เคียงจริงนะครับ healthcare inflation หรือว่าเงินเฟ้อที่เกิดจากค่ารักษาพยาบาลเนี่ยประมาณสัก 7% อยากทราบว่า ค่าใช้จ่ายดังกล่าวหมายความว่าค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลเนี่ย จะเพิ่มเป็นกี่เท่า ในเวลา 30 ปีนะครับ โอเค มี n โผล่มาแล้วแหละนะครับ n คือ 30 นะครับ iy คือ 7 นะครับ สังเกตครับทำไมข้อนี้ ตัวเลขให้มามีแค่ 2 ตัวเองแล้วเราจะทำยังไงนะครับ ตรงนี้อย่างที่บอกต้องใช้ประเด็นของการอาจจะแทนค่าอะไรเข้าไปนิดนึงนะครับ เขาถามว่าค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นกี่เท่า เราอาจจะตีต่างว่า เอ๊ะ ถ้าค่าใช้จ่ายปัจจุบันเนี่ยมันคือ 1 นะครับ ผมใส่เป็นติดลบก็คือสมมุติว่าจ่ายปัจจุบัน 1 บาทเนี่ยผ่านไป 30 ปีต้องจ่ายเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราจะหา FV ใช่ไหมครับ PMT เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเลยครับ ข้อนี้ไม่มีเงินระหว่างงวดเกิดขึ้น เราก็ลองกดดูครับว่า ถ้าจ่ายวันนี้ 1 บาท แล้วมันเพิ่มขึ้นด้วยอัตรา 7% ทุกปีเนี่ย 30 ปีเนี่ยเราต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลกี่เท่านะครับ ก็ กดออกมาอ่ะอันนี้หน้าจอยังเป็น begin อยู่ครับ ถามว่าเรามีความจำเป็นไหมครับ ต้องเปลี่ยน begin เป็น end หรือ end เป็น begin อะไรอย่างเงี้ยมีความจำเป็นไหม คำตอบนะครับ เนื่องจากโจทย์ข้อนี้ไม่มี PMT มาเกี่ยวข้องนะครับ การที่ไม่มี PMT มาเกี่ยวข้อง ดังนั้น มันจะเป็น begin หรือเป็น end ก็ตามคำตอบที่ได้จะเป็นคำตอบเดียวกันนะครับ โดยที่ไม่เกี่ยวไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ นะครับ ก็ลองกดได้เลยครับ second clear time value money นะครับ n คือ 30 ปีนะครับ iy คือ 7 นะครับ healthcare inflation ที่ 7% ต่อปี PV เราติต่างค่า 1 เข้าไป บางคนจะใส่100ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน ก็คือเราแค่จะดูว่ามันแพงขึ้นกี่เท่าอะครับ ผมเลยใช้เลข 1 1 ก็ใส่เป็นติดลบไปนะครับ คือถ้าจ่าย 1 วันนี้นะครับ PMT คือ 0 FV จะเป็นเท่าไหร่ก็ compute FV ออกมา จะได้ FV ออกมาเท่าไหร่ครับ 7.6 เท่านะครับ หมายความว่าอะไรครับ เนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยผ่านไป 30 ปีเนี่ยเราจะต้องจ่ายแพงขึ้น 7.6 เท่า ผมยกตัวอย่างว่าสมมุติว่า ใคร ที่นอนโรงพยาบาลค่าห้องสัก 4,000 นะครับ ปัจจุบันนอนโรงพยาบาลค่าห้องสัก 4,000 เนี่ย ผ่านไป 30 ปีมันจะเป็นเท่าไหร่ครับ 4 7 28 ประมาณสัก 28,000 นะครับ ต่อคืน โหดมากนะครับ ก็อันนี้เป็นเกร็ดความรู้ครับ เครื่องคิดเลขทางการเงิน Time Value Money ก็เอามาคำนวณพวกนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โจทย์ FV นะครับ ก็ลองฝึกดูได้ครับ